นัดชิงประจำสัปดาห์นะครับผม เขียวเจอเออเขียวเจอเหลือง เขียวเริ่มก่อน
ยิงได้น้องก็โดน
โซ่หนึ่ง
ยิง
จั่วสอง
ได้ได้
ทิ้ง
ทิ้งสองใบ
เฮ้ยทิ้งออเดอร์
ใส่กี่ใบก็ได้แค่
รวมกับไอ้
อ่าใช่แค่
ไอ้เหี้ย
ได้แค่
ผมไม่ใส่เยอะแล้วมันไม่เกินไม่เกินหกหรอกใส่ไม่เกินสี่ใบหรอกไอ้หกใบจริงๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วพี่จะใส่ยังไงพี่ใส่อยู่อ่ะ
วันนี้ไม่เทนะ ไม่ว่าเราจะเข้ารอบไหนต้องไปให้สุดนะ
ใครไม่ลงสไลด์เลย
อ่าแต่ผมกลับกับห้าเหมือนเดิม
สไลด์ไง
อะไรนะ
ผมกลับกับห้าเหมือนเดิม
อ่าอันนี้สบายเพราะมันเป็น single
แน่นอนแต่แค่ผมเจอผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วอ่ะ
แล้วไหนนี่ทักทายคน
นี่พี่จะแพ้แล้วนี่
จะแพ้ไงวะ
ได้ยินหมูนิ่มแล้วมัน
กูเนยข้าวมันนิ่มแล้วนานแล้วแหละแต่กูเนยข้าวแล้วเนี่ย
ยิงกู
หมูบูดเลยแหละตอนเนี้ย
คือพอสั่งล่วงหน้าก็ไม่ทำพอสั่งนี้ก็ไม่
ไปแล้วไปแช่แล้วหมูแข็งโม้เดี๋ยวก็โดนบอกเราพี่ไอ้เหี้ยหมูแข็งยังไงยินแล้วกูจะกินอะไร
ยิงเดียว
เออเห็นเดียว
แรงแค้น
เรียกแค่ตัวไหน
ตัวนี้
อาจจะเป็นห้าพัน
ไอ้
หกพัน
อันนี้
โอ้ยตีถึงเลย
แน่นอน
ไอ้เหี้ยโกงซ่า
จะตีละครับ
ทำไมถึงไม่มีอะไร
ดีกว่า
มีแต่กูรู้อย่างนี้นะ
ไลท์เนี่ยตัวหนึ่ง
กี่ข้าง
ไลท์เลย
มือเท่าไหร่
มันไม่มีสกิล
ตัวจะเป็นสองที่ใช่ไหม
แน่นอน
อยากแล้วไม่เข้ากันแล้ว
เออตัวนั้นตีย้ำข้างได้เพราะว่าหกพันแล้วอ่ะเอาเลยพี่นะจะได้ไม่เสียใจทีหลัง
แมน
อะไรวะนี่นี่อะไรวะ
พัน
อันนี้จะเบิ้ลนะ
ใช่
ขอห้าบาท
รอบแรกก่อน
ไม่ว่ากันอยู่เหี้ยเนี่ย
ที่ให้โอกาสน้องๆเสมอ
ใช้แค่แดมเดียวก็
ของพี่ของพี่ป่า
เริ่มเทิร์น
สองไรจั่ว
ทำเองพ้นเลย
ไลท์สกิล
จบไหม
ผ่าน
ดู
ไลท์แล้วก็
เฮ้ยเรียกไก่กู
และยกไปเดินแปดหมื่น
ไม่แปดมือเลยเหรอไม่กล้าเลย
แสน
ตอนนี้ไม่เยอะเลยอ่ะคิดง่าย
ไม่ไกล
มอนสเตอร์
ล้านห้า
ไอ้เหี้ยนี่กูจุดเลย
เว้ยเว้ย
ด้วย
กดได้นะครับ
ไม่กดด้วยเอาดิ
หรือเรียกว่า
อ่ะก็ต้องไปตามนั้นแหละเริ่มเริ่ม
โอเค
สองขี้กัน
ครับ
อ่าทิ้งหนึ่งเปิดสาม
อ่าไอ้ที่ตีจั่วนี่ตีข้างก็ยังจั่ว
หนึ่งใบขึ้นมือ
ใช่
ก็กา
ที่เหลือตัวเองใต้
ที่อยู่แล้ว
เดินเปิดห้า
ไม่หมดอะไรไม่ได้หรือวะ
ว่ากิน
รู้มือแล้ว
คือ
เอาเมื่อกี้ได้อะไรได้อะไร
มอนสเตอร์มอนสเตอร์
เวทมนต์
เอาบอสอะไรนี่ก็หน่อย
อุ้ยมอนสเตอร์
ฟอสอะไรอ่ะ
ไม่มีบอส
ฝากเลยครับ
ก็เอาไอ้นั่นเอาดอกตัวเองไปเป็นฟอสก่อน
จั่ว
ทำอะไรได้อะ
ต้องมีตัวเคยลุกถึงตีได้
แม่งไอ้เหี้ยบอลทุกดอก
ก็สมมุติไปก่อนไง
แรงแค่เมียง
แล้วก็บายมาด้วย
ไอไอตัว
เมียเยอะดิน้อง
ไทยสามเมียง
ยังไม่มี
นี่ขนาดช่วยโม่แล้วนะ
ผมยังทำแบบนั้นเลย
อันนี้เนี่ยไปเนี้ยไปเนี้ย
ตอนนี้ไปกูนี่แหละ
แล้วก็เอาเลย
บอสที่แดตู
ทิ้ง ติดแบน
มีสามชื่อ
ยูชุบ
อันนี้สามสาม
เมื่อชุบหรือถูกทำลาย
ชุบจากใครแล้ว
ไอ้นี่
อ๋อจากเวทโอเค
สองหมื่น
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สอง สองข้างมั่วสองใบ
ไปเกมเลย
ได้ถ้าเจอก็จบแล้ว
ไม่น้องเลิกกัน
อ่ะหักกันหักกันอันนี้ได้ฮิว
อันนี้มัวหมื่นห้า
อันนี้ได้ชาร์จได้ฮิว
ไม่ตังไม่ตัง
รูทโฟไปทำไมแล้วไม่ได้ใช้
มีอะไร เท่าไหร่
แค่สิบ
ได้ชาร์จได้ฮิว
อันนี้
ตีเลย
ได้ฮิวไหม
สาม
พลังนี้
ฮิวยัง
ฮิวแล้วหักกันอยู่แล้ว
โอเคอ๋อหักกันโอเค
แน่นอน
หักกันเหรอ
หักกัน
อากาศ
บ่ได้เหรอ
มาแต่โดนเลย
ที่สาม
เฮ้ยเดี๋ยวมันอีกไหนนะโทษโทษ
มาอีแพ้แล้วนี่เอาแต่เกรดสามไม่ลงที
ไป
มันเกียร์สาม
พอมีลุ้น
ฮิว
อยู่นี่
พอมีลุ้นพอมีลุ้น
จบเทิร์น
อืมฮิวไม่ได้
และฉันจะไล่เป็นมาเก็ตติ้ง
มา
หลอดดาโกรอน
บอสที่เรียกอะ
โอ้ยตัวนี้กลายเป็นตัวปัญหาเฉยเลยอะนึกว่า
ฮิวพลัง
ไม่ลง
นี่
แรงแค้น
เออห้าพัน
และฉันลง
ห้าพันสอง
อ๋อแต่ว่า
สิบห้ายี่ห้า
อะไรจะ
ต้องลิงก์ใช่ไหม
บัตเตอร์เบด
ใช่
อันนี้
มาครับพี่
มันสตาร์ทที่ยี่สิบสามสิบ
และฉันลง
ทิ้งเลย
ยี่ห้า
สี่เลยเหรอ
ยี่ห้า
หลอดเตอร์เมโก
หนึ่งหมื่น
ต้องยอมอะไรต้องต้องต้อง
และฉันตีเลย
เท่าไหร่
สิบหก
แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะตัวนี้มันเกินเกินเขตแล้ว
ยี่สิบ
แปดแปด
สามสิบ
ไม่เหรอ
แสก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค เอาเลย
อันนั้นทิ้งเท่าไหร่
ยิงสองไลท์
หักกัน
พอดี
อ่ายี่เมื่อกี้ยิงยี่แปด
ไปแค่ไปเดียวไปแค่
เลย
ไอ้ดิ๊ก
มีน้องผม
และแวนตีดูสองตัว
เป็นอะไรครับเป็น
ได้สองคอส
ได้ทูฟรอสที่แวนการ์ด
สองคอสแวนไม่ขาด
แวนแค่
อันนี้โซนไหน
ด้วยเพราะไม่มีเวลา
ที่ไม่ได้ อ๋อ
ไม่บวก
ไม่บวกอะไรเลยอ่ะ ยี่สามสามสองได้แค่
เอากี่เดียว
เดียว
ไม่ขาด
อยู่นี่ก็
โอ้โหพ่อแม่อยู่
ปาก
อย่าได้บอกแล้วแค่นี้
ถ้าป๊อกจะชนะเลย
มันหยิบเดโวไหมหรือหยิบยู
ยูเฉยๆยูเฉย
มันต้องดูต้องดูตัวเลขมันดีกว่า
แล้วไปไหนแค่เดโว
ใช่
โอ้โห เวทรอบนี้
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีเรียงกันด้วย
เวท
จะได้ไง
ดับเบิลเริ่ม
เชิญ
เอาคอ
สอง สอง เมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้มอนเวท
มอนเวท
ไม่มีตัว
มอนเวท เวทนะ ทายผิดก็จบ
เป็นไงนะเซเวอร์
ทูเปอร์ได้แท็ก
ทิ้งสไตร์
วันนี้มีดับเบิล
กูสับเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ย
วางสามารถไปลง
เอาเลย
อ้าย
ไปโชยฝ่าย
ไม่ดีครับ
ไปทำกับข้าวแบบ
เฮ้ยอย่างนี้คือผมให้เวลาคุณแค่สิบนาทีนะ
โอเค
คือถ้าบอกว่าตามต่อไปกูเดินไปเซเว่นเลยเหรอ
ไม่แล้วคือแบบขอขับรถได้ไหมอย่างน้อยให้ถึงอย่าเดินเลยไหม
และ
คือพี่คิดว่าพี่จะแพ้ไง
พลังออ
ได้พลัง
แล้วให้ไปโอน
ก็ถือว่าคุณสับเด็กได้ดี มันเตอร์ผมก็จะอยู่ที่เดียวหมดเลย
มอนเตอร์
มาเลยห้า
น้องพระด้วยนะ
ฉันไม่กลัวหรอก
ยี่สิบสามแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่อย่าเด้งสิ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ก่อน
ทอดไข่ให้ลูกพี่โอ๊ตผมหน่อย
ลืม
อะไร
ลืมทันทีเลย
เอาอีกแล้ว
ได้
ไม่ได้
ที่แปดสามร้อยทำไม
ไม่กล้า
เลือกหมด
ได้วันฮีน
ไม่ไหวนะ
อ่าฮีนแบบห้าพันใช่ไหมพลังข้างนี้ขี้แวนพลังข้างนี้
โอเค
กินสามไรครับ
สอง damage ไม่มี
ออเดอร์มา
อ่าสามสิบ
ตกแต่ตัวเล่น
ดอ
สามสิบ
สี่สิบ
วินคาตบาพี่มันเท่ากับว่าถอยแบบ
อันนี้สามสิบสามห้าสี่สิบให้ไต่
ชื่อมีดาบกันห้าชื่อ
สามสิบเลย
เป็นพูด
ไม่ไหน
สอง
หมื่น
สอง
ลุกมา
หนึ่งสองสามสี่ลุกมา สามหมื่น
ได้
ไม่ที่จะหงายที่จะหงาย
จะเอาเจนเบรกสอง
จะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
เจนเด็กสองนี่คือไงในกีโซนไหนหน้า
มันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าในมีจีโซนไหนหน้าหนึ่งใบมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มไง
เฮ้ยเท่าไหร่นะ
ก็สามสิบสามห้าสี่สิบนี่
สตาร์สิบห้าสิบห้า
ขอ
ฟอนสามอ่ะ
อันนี้ขอ
อ่ะขอหมื่นก่อน
ขอหมื่น
น้องมีตามปกตินะ
ยี่ห้ายี่สาม
ไอ้นี่มันจะสองทิศเมื่อกี้ยี่สิบลุกมาสามสิบสองทิศสี่สิบห้าสิบสองทิศ
ขอหมื่นห้า
เหลือยี่สิบสี่สาม
ไม่เอาเอา
ไม่ได้หมดกันหมดวะ
เอาหมื่นห้านะ
สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบ
สองข้างก็ข้างหนึ่งสอง
สี่สิบสี่
สามสามแล้วโอ้ย
ไปไป
สี่สิบข้างสอง
โอ้ตกทิศลูกลูก
สี่สิบก็เข้าไปดู ใบ
มันบวกสี่
จะเปิดเทคนิคเยอะไปไหน
อันนี้อันนี้บวกสองอันนี้บวกสอง
หงายละ
หนึ่งหมื่น
ยี่สิบ สามสิบ
ไม่ได้ฮิวเกมจบ
เรา
เฮ้ยมึงจะบังคับกูเล่นไปดิ
ได้แล้ว
ยี่แปด เอ้ยสามแปด
และฉันไลฟ์นี่ไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยวคิดก่อน
อันนี้หมื่นยี่สิบสามสิบเดี๋ยว
ไม่เจอเลยพี่แต่ว่าผมเจ้าด้วยแล้ว
สี่สิบ
เสร็จแน่
มาดู
ไปไปทำอะไร
กินสาม
ทิ้งสไลด์
ไม่เลย
ไลฟ์ก่อน
มีคู่ว่า ไอ้นี่ลงแดนนะ
ไลฟ์ก่อน เริ่มก่อน ไลฟ์แล้วก็
เออ
ไม่แล้วก็สกิลเมื่อลงบอล เมื่อขนาดขนาดบัตเตอร์เบด อ๋อแล้วบวกหมื่นบัตเตอร์เบดอะไรก็ได้
จันด้นทำไมวะ
ดีเลย
ก็มีทั้งทั้งสองอย่างเลย บัตเตอร์เบด
การ์ด
ที่หายบัตเตอร์เบด
แวนแวนจนแวนเลย
ได้ไงวะ
บอส
จากกองการ์ด
ขายากนะ
ใช่ป่าวะ
แวน
สอง
จากกองการ์ดนี่ตัวนึง
แวน ผ่านเลย
ติ๊กเกอร์นี่มันเปลี่ยนเลย
มันไม่ได้ไอ้
ไม่ได้แจ้งแค่ลงแล้วก็กดสกิล
เออมันลงได้ข้าง เอฟเฟกต์มันเล่นคู่กัน
แล้วจากกองการ์ด
เดี๋ยวมันจะไปวะหนึ่ง
ก็ถือว่าได้ฟอนต์แล้วก็ทิ้งสไตล์ ฉันขอสไตล์เป็น
มันจะได้ได้ไง
ต้องใส่ตรงกันหมดเลยนะ
เริ่มสามสาม
ที่สา
เอามาใส่
ไม่รู้จะยื้อไปทำไม
มันเอามาใส่แค่
อืมชนะแล้วนะ
ของ
ไอ้ยาแล้วคนมีคลิปไม่อยู่
ใช่